โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมไม้มงคลโบราณอีกตัวนึง นะคะ ซึ่งหลายคนก็รู้จักหลายคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าว่านมหาโชคนะคะ เพื่อนๆนะคะ ชื่อเพราะเพราะมากเลยนะคะ ว่านมหาโชคนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ว่านมหาโชคนี้เป็นมีความเชื่อว่าถ้าใครปลูกแล้วก็จะมีโชคมีลาภนะคะ มีเงินมีทองมีโชคลาภนะคะ แล้วก็เป็นว่านที่มีเมตตามหานิยมนะคะ นะทำให้คนรักคนหลงคนเมตตานะคะเขาเรียกว่านมหาโชค นะลักษณะใบนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ ใบของเขา อันนี้ใบอ่อน อันนี้ใบแก่นะคะ จะเป็นริ้วยาว สีเขียวนะคะริ้วยาวสีเขียวก็ น่าจะประมาณ1 ฟุต แล้วก็จะมีก้านนะคะ ก้านเขาเหมือนกับข่าต้นข่านะคะ นะจะมีก้านขึ้นมานะเพื่อนๆลองมาดู นะ แล้วเขาชอบน้ำชอบความชื้นนะคะ ชอบความชื้นมากๆ ถ้าได้ความชื้นเต็มที่เขาก็จะแตกกอไว นะคะ เดี๋ยวมาดูกอเขาก่อน มาดูกอเขาก่อนโอ้โหนี่กอนี้แตกไว ว่านมหาโชคนะคะ ชอบน้ำมากๆเลยนะคะ ว่านมหาโชค แตกแน่นเต็มกระถางเลยนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ถ้าใครปลูกก็จะมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทอง เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะ นะตัวนี้ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นอ่อนเขา ว่านมหาโชค ว่านมหาโชคมหาเสน่ห์ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะแยกนะคะ แยกต้น ใช้วิธีแยกต้นนะคะ แยกต้นออกมาปลูกนะคะ นี่ก็ได้หลายกอเลยนะคะ ได้หลายกอเลยสำหรับว่านมหาโชคต้นนี้ นะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นที่จับตามองนะคะ เพื่อนๆนะใครที่ชอบเล่นไม้มงคล ก็ลองมาดูต้นนี้บ้างนะคะ ว่านมหาโชคนะคะ ลองมาดูหน่อเล็กๆเขาแยกเขาแตกออกมาดูข้างใน แล้วเขาจะมีดอกนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีขาวนะออกตรงต้นนี้นะคะ ดอกนนๆเห็นไหมคะ ดอกสีขาวเล็กๆข้างในนะ ดอกจะใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อนๆ ดอกเขาจะออกตามต้นนี่แหละ นะ วันนี้ก็พี่กันตรีก็พามาชมไม้มงคลโบราณ นะคะ การปลูกไม้ประดอกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ เราต้องดูแลนะคะ สิ่งสำคัญคือน้ำนี่อย่าให้ขาดนะคะ เพื่อนๆ น้ำอย่าให้ขาดดูแลอย่างดีเลย นะคะ ว่านมหาโชคมหาลาภ ว่านมหาโชคนะคะ หรือ ทางนวดแผนไทยเขาเรียกว่าว่านดอกทองนะคะ นะซึ่งปลูกแล้วก็จะเป็นที่เมตตามหานิยมคนรักคนหลงมีคนเข้าร้านนะคะ เนาะ สวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยพุ่มสวย นะ ชอบแดดรำไรนะคะไม่ชอบแดดจัดถ้าแดดจัดแล้วใบจะไหม้นะคะ เขาจะชอบแดดแบบนี้ ว่านมหาโชค ไม้มงคล อันนี้คือด้านบนนะคะด้านบนลักษณะจะเป็นแบบนี้ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นริ้ว หลังใบ นี้ใบอ่อนจะสวยนะคะโดยเฉพาะใบอ่อนจะสีเขียวแบบนี้ ใบอ่อนนะคะ นี่คือใบอ่อนของเขากำลังแตกกอ ค่ะวันนี้นะคะพี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ